วันนี้พามาชมไผ่กิมซุงนะครับผม ไผ่กิมซุงเนี่ย ถ้าหน้าฝนเนี่ยหน่อดกมากนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเพิ่งปลูกได้ปีหรือสองปีนะครับ ก็จะไว้ลำหน่อย ก็มีเอาไปกินบ้างนะครับ ปกติ ที่เห็นกันนะกอไผ่จะรกๆนะครับ แต่ว่า กอนี้จะมีการตัดออกนะครับ คือสางกอเนี่ย คือตัดช่วงกลางกอออกเลยนะ จะให้กอโล่งนะครับ เป็นการแต่งกอนะครับ เวลาเราเข้ามาเอาหน่อไม้เนี่ยมันจะง่าย จะเหลือไว้ รอบนอกนะครับ แล้วก็ ปีต่อมาเนี่ยหน่อก็จะออกมารอบๆข้างๆนะครับ เวลาเราเข้าไปเอาเนี่ย มันก็จะง่ายนะครับ พวกกิ่งแขนงเนี่ยเราก็จะ ตัดออกเลาะออกนะครับ ก็คือทำให้ตรงกลางคอเนี่ยโล่งนะครับ จะดูสวยงามครับผม